สำบายดีท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้สาวโบก็สิไปหาเห็ดเผาะ พี่น้อง พี่น้องป้องปาย เพิ่นได้ยินเขาเจ้าเว้าว่าเห็ดเผาะออกเนาะ โอ้ย ย่างเด็บเด่เด็บเด่ปานแม่ม่านท้องปุ้งเอาโลดบาดนี้ กินข้าวอิ่มพี่น้องเอ้ย กินข้าวหลาย หน้าก็ห้าวกองเพลนี่บาดนี้ ตายแล้ว ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสาวโบสิได้หรือบ่ได้เนาะ เห็ดเผาะนี่เนาะ จักสิแนวใดแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง ไปกันเลย ตอนนี้ก็มาสู่ป้าติวเนาะ เมียอันของไอ้ตุงเนาะ ลูกก็สิไป ลูกสาวเพิ่นก็สิไป สบายดีท่านผู้ชมหน่อย ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
เออ เก่ง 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 มื้อนี้น้องติวสิไปไสมื้อนี้
ไปหาเห็ด
ไปหาเห็ด โอ้ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งว่าสิได้เห็ดจักดอก พื้น เพิ่นพื้น เพิ่นพื้น เพิ่นสิได้ไปหาเห็ด เอาสองคนนี่ยืนจิ้มขี้แข้วอยู่
สบายดี สบายดี สบายดีท่านผู้ชม
แต่เก่าแถวหน้านี่ก็ออกเบิดได้พี่
ให้เบิ่งแน่ ให้เบิ่งแน่ แม่น้องติวนั่น
นี่ไง
ว่าสาวบัวพาเป็นแม่น้องติว
นี่ไงแม่น้องติวพี่น้อง
แม่น้องติว เห็นแต่น้องติวคู่มื้อคู่มื้อเขาเอาลูกสาวบัวพาบอกเขาว่า
นี่เด้ไอ้ตุงกับพี่น้อง
มื้อนี้ใส่ชุด
โชว์หุ่นพี่น้องเอ้ย โชว์กล้าม
โชว์หุ่น โชว์หุ่นพี่น้อง
โชว์หุ่น
โชว์หุ่นบ้านเจ้าเกะกระโตรอรอเคียง
ว้าย มาฮอดห้วยทรายเลยพี่น้อง หาเห็ดเผาะพี่น้อง เบิ่งในห้วยพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮา ห้วยบ่อนสาวโบมาจับอึ่งยามเดือน 4 เดือน 5 พี่น้อง นี่คือห้วยทรายนะพี่น้องเนาะ ผู้น้องติวกับแม่กับสาวบัวพากับน้องเวียไปก่อน จักสิได้จักดอกพี่น้องเอ้ย หากท้องผ้าน่ะลายอยู่พี่น้อง ท้องผ้าลายแต่ว่าจักเห็ดอีหยังออก บ่ทันหมู่ซ้ำพี่น้อง
มันกำลังออก ผัดพอดีดินแห้งแฮงมันโหลด
ช่วงแดดบ่
มันโหลดดอกน้อย มันโหลดแห้งคาดินเลย
ใส่บ่เห็น เห็นมี อิหยังซั่น โอ้ บ่แม่น เห็ดเผาะบ่ โอ้ สาวบัวพาเห็นเห็ดเผาะพี่น้อง ดอกเดียวนี่ โอ้ย อิหยังซั่น
แม่น
โอ้ นี่พี่น้อง เห็ดเผาะ
เห็นอยู่บ่
นี่ เอา โอ้
เอามีดเจ้า
มา มีดเขี่ยสาวบัวพามาพี่น้อง แม่นติ ดอกน้อย เห็นสองสามดอกนะพี่
มันหักดอกบ่ใหญ่
แต่เก่าดินมันสิแตกเหิบเนาะ
ฮะ มันบ่ได้แตก
พาเห็นเห็ดเผาะ เห็ดเผาะพี่น้อง
มันบ่แตกป้าเอ้ย มันเป็นดินนั่น
มันบ่ทันได้แหยะเนาะ นี่แม่นบ่นี่ นี่ นั่นเอามา
เน่า
เน่าบ่ <laughs> นี่เด้นี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง นี่
เห็นอยู่บ่
นี่จักดอกอันนี้ เอา สาวบัวพาขุดหัวหญ้าแล้วพี่น้อง เอา จักใส่ได้หรือบ่
หึ
แม่นบ่ เห็ด
ฮอยเขาขุดบ่
แม่นบ่ลูก เห็นจักดอกเลยนางนะ
ยังบ่เล่นเขาดอกนะ
ยังบ่เห็นพอดอก
มันออกแล้วพ้นพอมาตกโพย
เบิ่งซองแม่ลูกนี่ เบิ่งซองแม่ลูกเอาเฮ็ดพี่น้อง
ได้ลูกนะแม่เคลียร์ให้นะ โอ้มันได้มันนั่นก็เกิด
ยังน้อยอยู่เนาะ
ได้สองดอกก็
นี่ติ้วนี่ นี่นี่นี่
เคลียร์ เคลียร์เบิ่ง
อยู่น้ำใบตองปกมา
มันคือแตกมันนี่แตกมันแตกมันเนี่ย
อันนี้ได้บ่แม่นติ
ได้
บ่แม่นบ่
โอ้แม่
มันกระปูมันกระปู
มันกระปูนะ
มันกระปูเฮ็ดอยู่ลูก
มันกระปูอ้าดูคนในปวกนะ คนดูโตกูจักปวกคน
ดอกเฮ็ดเอาในนี้เนี่ย
นี่เนี่ย
<laughs>
นี่
หนาว
มันสิเดียบไว้อยู่บ่เฮีย
ว่ามันก็ไปแท้
ผู้หาไปทางผู้หน้าเหือทางผู้ เห็นบ่ซะบ่พา
อีกดอกหนึ่ง
ซะบ่พาเห็นดอกหนึ่งแล้วเอ้าหาคอยหาไป
แตกแล้ว
บ่
เสียม
ถึกเสียมซับซับ
เออ
เห็ดเพาะพี่น้องเอ้ย แนวมันหาเนี่ยอุ้ยคือดอกใหญ่แท้
แตกอีกแล้วถือเสียม ถือเสียม
ดอกใหญ่ดีพี่น้อง พกโวกเรื่อเนาะ มันดอกใหญ่ นั่นคือบอกเป็นกลุ่มเนี่ยวะ อันนี้คือกระสะมันเนาะพี่น้อง อันนี้คือกระสะเห็ดเพาะเนาะ
ดอกนี้มันงะนี่แตกนะ
ผู้ได้ตาดีก็ได้เห็ดเพาะ โอ้ยหาเห็ดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยย่างจนเมื่อยก้มจนอัน เลือดลงหัวหมดเลย
มันก็สิ
ก็ยังบ่ได้เห็ดเนาะติว
แล้วบอก ฮะ
ก้มจนเลือดลงหัวแหละก็ยังบ่ได้เห็ดเนาะ
ได้ ก็ว่าได้
ในสาเห็ดซะบ่พานะไม่เบิ่งแน่สิเมื่อนะ
เอาไป
โอ้ยได้หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ได้หลายขนาดเลย
นี่ นี่ได้หมากตัวนี้
ได้มาไงเนาะ
แตกเห็น
แต่มันได้หลายไปไปไปเมื่อมา
ก็ดำแป้งใช่ปะ
แม่นี่จะได้ค่ะ
ใช้ผีเบิ่งให้จ้ะ โอ้ยผู้ใดก็พอปานนั้นพี่น้องเอ้ย
นี่หมากกัน
ไปไปเมื่อติว
เอาติ้วเอาไปอ้อติ้ว
เราได้พวกแกง
อ้อกินซะสองแม่ลูก
อ้าวมาหาที่นี่
<laughs>
โอ้ได้หลายแหละ
พอดีแกงเลยดิ
โอ้ยบ่อิ่มดอกติวเอ้ย
อันนี้มันออกละลายแล้วเนาะแล้วมีแต่ดอกใหญ่เลย
แม่สบายดีนะแม่
สบายดีล่ะเด้
สบายดี ลูกสบายแล้วบ่
สบายเลยก็หน้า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 แม่นะ
เห็ดพี่เบื่อเนาะเมื่อเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยหาเห็ดก็บ่ได้ ค่ำเลย ตอนนี้ยังเห็นห้อยจิ้มอยู่ได้ คันพ้นตกหยุดจักสองสามมื้อจ้อดินบีไปจ้ะ